สวัสดีค่ะ พี่เอ ศุภชัยเองนะคะ วันนี้วันที่ 2 มิถุนายนนะคะ เป็นวันดีมากๆ วันดีมากๆ คือวันอะไรเหรอคะ เป็นวันที่พี่เอเปิดตัวสินค้าของพี่เอเองค่ะ ก็คือ A Secret Multi Collagen Plus วิตามินนะคะ เป็นสินค้าคอลลาเจนนะคะของพี่เอเองที่ทำร่วมกับ BOD Biotech นะคะ พวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ ที่จะผลิตสินค้าตัวนี้ออกมา ใช้เวลาในการทำงานเกือบ 1 ปีเต็มๆ ในการคิดสูตร เพื่อจะส่งมอบให้กับทุกคนทางบ้านที่ได้ทานสินค้าของพี่เอไปแล้วรู้สึกว่ามีคุณภาพจริงๆอ่ะเหมือนกับเกรด A เหมือนเอ ศุภชัยอะคะพี่เอก็เลยรู้สึกว่าเวลาตัวเองมาทำสินค้าของตัวเองแบบเนี้ยเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ และตอนนี้นะคะวันเปิดตัวพี่เอมีโปรโมชั่นให้กับทุกคนนะคะ พิเศษจริง ๆ เลยค่ะ อันนี้เป็นพิเศษมากๆนะคะ ปกติ 1 กล่องนะคะ 10 ซองพี่เอขายอยู่ที่ 890 นะคะ ตอนนี้เรามีโปรพิเศษนะคะ ซื้อ 2 กล่องนะคะ ซื้อ 2 กล่องแบบเนี้ยค่ะ แถมฟรีนะคะ 1 กล่องนะคะ ในราคา 1,490 บาทเท่านั้นนะคะ ก็พูดง่ายๆเลยค่ะ 3 กล่องนะคะ 2,670 เลยนะคะ อันนี้นะคะโปรพิเศษนะคะ 3 กล่องนะคะ อยู่แค่ 1,490 เท่านั้น คุ้มเกินคุ้มรีบสั่งมานะคะ เดี๋ยวหมดนะคะ อดด้วยนะคะ A Secret Collagen Plus นะคะ จบครบในกล่องเดียวนะคะ